ถังน้ำมันก็เป็นอุปกรณ์สำคัญอันหนึ่ง ในการจะทำทุ่น Rue Fai มาประกอบกับ ที่ไม้ไผ่ ให้สามารถรับน้ำหนักของ ตัว Rue Fai ได้ สูงใหญ่จริงๆ ประมาณตึก4 ชั้น 5 ชั้นได้ ดูในยามนี้ก็ดู ตื่นตาตื่นใจดี และต้นไม้ที่เห็นข้างหน้า เรียกว่าเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ เป็น Amazing ของนครพนม ต้นไทรเก่าแก่อายุหลายร้อยปี ใหญ่จนกระทั่งลำต้นล้ำไปในเขตของถนน โปรดสังเกต ลำต้น ล้ำออกมาถนนมาก และนับวันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ถือได้ว่าเป็น Amazing หนึ่ง อันซีนหนึ่งของจังหวัดนครพนมของเรา ถนนสายนี้สวยงามมาก